One, two, three. One, two, three, four, five. อุ๊ย โอ้ย สับบ่ถืกทางที่บ่า ป๊าด เสียมข่อย <laughs> เสียมข่อยโง่ ไปโลด เดี๋ยวสับใช้งาน อุ๊ย ตำข้าวเบื่อยานางเด้อค่ะนี่ ค่ะ น้ำข้าวเบื่อน้ำยานางคั่วเข้ากันค่ะกับหน่อไม้ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ คั่วจนกับน้ำข้าวเบือน้ำยานางสุก ค่ะ ก่อนสิทำการซุป เฮาก็มาเบิ่งแนวใส่ซุปหน่อไม้กันค่ะพี่น้อง นี่คือต้นหอม นี่คือหอมชี นี่คือหอมเปรย์ค่ะ นี่คือใบขิงค่ะ สูตรโบราณ แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง นี่ผักแป้นค่ะ นี่คือข่าอ่อนค่ะ ค่ะ นี่คือเครื่องใส่ซุปหน่อไม้ค่ะ ทีนี้ก็สิมาเตรียมกันเนาะค่ะ เตรียมซุปหน่อไม้กันค่ะ ตามมาเบิ่งค่ะ ค่ะ อันดับแรกค่ะ งา งาคั่วค่ะ ตำค่ะ ค่ะ เมื่องาแหลก นี่คือพริกสดค่ะ ค่ะ พริกกับงาแหลก นี่คือปลาทูค่ะ ก็ตำค่ะ สูตรแซ่บค่ะพี่น้อง ใส่หน่อไม้ค่ะ ครกข่อยก็น้อยโพดเด้พี่น้อง ค่ะ นี่คือซุปหน่อไม้ค่ะ ต้องตำก่อนค่ะ มันตัวมันนัวใส่กับ ค่ะ เติมน้ำปลาร้าลงไป ใส่น้ำปลาค่ะ ผงนัวค่ะ ใส่นิดนึงนะคะพี่น้อง เพราะมันนัวแล้ว นัวปลาทู นัวงาค่ะ แล้วทีนี้ เกลือค่ะ ปลายช้อน จะได้มีรสชาติเข้มข้นพอดี ไปนะคะ อันนี้คือน้ำต้มสุกค่ะพี่น้อง ค่ะ อยากให้มันมีน้ำจ้ำแน่เนาะค่ะ เพื่อใส่หอมใส่หยัง ค่ะ นี่ก็มีน้ำคลุกคลิกแล้วค่ะ มีน้ำคลุกคลิก ทีนี้ ค่ะ นี่คือหอยค่ะ ค่ะ จุดขายวันนี้อยู่ที่หอยเชอรี่ค่ะ ทีนี้ ค่ะ นี่คือหอม คือหอมเปรย์ มีข่าอ่อน มีหอมชี มีใบขิง ใบผักแป้นค่ะ มีต้นหอมค่ะ ลงไป แซ่บๆ เลยค่ะวันนี้ ป๊าด ซุปหน่อไม้ก็จะดูเด่นขึ้นมาเลยค่ะ มีหอม มีอะไร น่ากิน น่ากิน ค่ะ นี่คือซุปหน่อไม้ สุดยอด สุดยอด แซ่บค่ะ แซ่บค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ซุปหน่อไม้ชามเบ้อเร่อเลย หอยค่ะ ค่ะ เว้าถึงผักกินค่ะ นี่คือแตงกวา นี่คือผักนางเลิศ ผักบ้งค่ะ ผักบุ้ง มะเขือ แล้วก็ใบมะตูมซาอุค่ะพี่น้อง นี่คือแนวกินกับซุปหน่อไม้ค่ะ ค่ะ ที่นี่ค่ะ นี่ <laughs> กินเบิดบ่ <laughs> พี่น้อง นี่ค่ะ นี่คือซุปหน่อไม้ค่ะ มีหอยค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ